สวัสดีครับผมเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Freedom Blood อีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ 545 นะครับกับ ID เสียเจมเหมือนเดิมนะครับผมสปอนจานเอ็มนะก็วันนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยนะไม่รู้จะมาทำอะไรนะก็วันนี้เป็นวันเกิดของพี่นะครับผม 20 กรกฎาคมเนาะก็ อายุ 29 แล้วนะครับผมก็ใกล้จะ 30 แล้วก็ใครจะอวยพรก็คอมเมนต์อวยพรพี่ได้นะใครจะสนับสนุนค่านมลูกพี่นะครับผมก็ donate ใน stream คืนนี้ได้นะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้ stream หรือเปล่านะครับผมนะอาจจะไปกินบ้านเพื่อนนะครับผมเนาะก็รอดูแล้วกันนะอาจจะบิด stream นะครับวันนี้ก็วันนี้นะเป็นวันเกิดก็ขอให้พี่มีผู้ติดตามถึง 100,000 sub ไวๆนะครับผมก็ช่วยน้องๆที่เข้ามาดูและยังไม่ได้กดติดตามนะฝากช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมพี่จะได้แบบทำคลิปออกมาทุกวันทุกวันเนาะมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็เดี๋ยวจะพาตัว ID เสียเจมนะครับไปตบคนในเซิร์ฟนะ นั่นแหละนะ10 นาทีกูจะตบแม่งให้หมดเลยครับ โอเคก็ ID เสียเจมก็เป็นคอเกลิวนะครับเลเวล4นะ ตึงๆคนเดียวในเซิร์ฟนะครับผม ก็ทีมที่ใช้นะเป็นเกวินนะครับผมแล้วก็มีซอมบี้แมนนะ buff ความเร็วนะครับแล้วก็เป็นด้วงนะเป็นทัตสึมากิร่าง2นะครับแล้วเป็นเกลิวนะคอหลักของเราแล้วก็เป็นอัศวินจักรกลนะมา combo ทัตสึมากินะครับผมอ่ะไปเดี๋ยวเราเอาเป็น ไปยืนด้านหลังนะแล้วก็ให้ อย่างนี้แล้วกันนะครับผมโอเค ไป แต่ก็ไม่น่ามีใครไหวกับเรานะแล้วก็อันดับ2เขาจัดตัวอะตอมิกมาด้วยนะตึงๆนะครับโอ้โห3ดาวนะ เหมือนจะเก่งนะแต่ก็สู้เสียเจมเราไม่ได้อยู่ดีนะครับผมพลังเงินตาไปเราไปเจอกันเลยดีกว่าครับคนแรกลิกกี้อันดับ2ครับผมคอปู่บอมนะเจอกับคอเกลิว จัดไปครับเปิดก่อนได้ปู่อยู่แล้วครับความเร็วโน1ครับผมเสียเจม600กว่า ไปครับไปมีดหมุนวนไปก่อนเลยครับปุ๊บปับปุ๊บปับ ดูดิครับ2 ล้านโอ้โหไม่ต้องเล่นเตะไปอีก 80,000 โอ้โหเตะมา 30,000 แบบคนละเรื่องเลยนะคือ super telekinetic กับเกลิวครับไปครับผม 700,000 เตะไปอีกครับผมไม่เข้าโล่เลยวะเตะไปอีก 160,000 ครับผมเอาละครับแล้วก็ลูกเตะวิสาตันมาจังหวะนี้โอ้โห2ตัว stun ไป2ตัวครับผม 800,000 ไล่เตะไปครับ 200,000 แรงจะจัดแล้วก็โล่หายไปแล้วนะแล้วก็ใบมีดหมุนวนจากซอมบี้แมนของเขาสวนขึ้นกลับมา <laughs> 300,000นะโล ซอมบี้เราตี2 ล้านซอมบี้เขาตี 300,000 แล้วก็อะตอมย่อยยับในหมัดเดียวมาครับ 900,000 ครับผมแล้วก็ ย่อยยับในหมัดเดียวมาอีกรอบครับผม อีก 600,000 โอ้โหโดนด้วงสะท้อนตายไปครับแล้วก็ระบำข้างมีหน้าจากด้วงอาชูราสกาโมโตะต่อยไปครับจังหวะนี้ใส่ด้วงไปครับ 200,000ไม่คิดเลยต่อยไม่เข้านะ
不愉快
แล้วก็เลื่อยหินน้ำลายฟ้าจากฟูบุกิครับผม
消えて。
ฟูยุไคคิเตะ1 ล้าน2ตัว1 ล้าน ตึงเกินเดี๋ยวเราเปลี่ยนดีกว่า มันจบนานไปว่ะ ให้มันแบบจบภายในชุดเดียวเลยนะเราเอาตีเอาทับมานะครับผม skill ชุดเดียวหายนะอ่ะอันดับ3เป็นน้องจารุกิจนะครับผมทีมนี้ก็จบเหมือนกันครับไม่มีโอนะสายฟรีก็ไม่โอนะครับชุดเดียวก็ไปเลยแล้วกันนะน้องๆใบมีดหมุนวนมาครับจังหวะนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โห3 ล้าน <laughs> โอ้โหแรกจะเตะตายไปหนึ่งตัวคือ super telekinetic ครับผม300,000โอ้ยระเบิดไป600,000ไล่เตะไป100,000โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห damage ซอมบี้แมนนี่ซอมบี้แมนเรา4ดาวม่วงด้วยนะตึงจัดๆครับต่อไป Freedom Blood นะครับผมโอ้โหนี่มันตัวตึงประจำเซิร์ฟ545นะครับไป จะไหวกับฟรีดอมหรือเปล่าวะโอ้โหร้องเอาอะไรไปไม่ไหวก่อน <laughs> ซอมบี้แมนอย่างเร็วเราไม่ได้เล่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใบมีดหมุนวนครับซอมบี้แมนปรับความเร็วไปครับ2,900,000โอ้โหติดเบี้ยวท้อไปครับผมไล่เตะไปครับ เอื้อไล่เฉาะมาครับ แล้วก็ปรับความเร็วมาจังหวะนี้คือ super telekinetic ครับผมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ1 ล้านการโลลงไปนอนไล่เตะโซนิกตายไป200,000แล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้ามาจังหวะนี้ ปุ้ม1 ล้านโอ้โหเรียบร้อยไม่ได้เล่นซอมบี้แมนกูก็ยังไม่ทันได้ลุกขึ้นมาเลยครับจบไวเกินต่อไปเป็นอันดับ5นะครับไซตามะนะ 1,000% free to play ว่ะฮัลโหล ใช่เหรอวะ free to play มี sub atomic ด้วยวะ <laughs> มึงโกหกเหรอ มาดิครับ free to play ก็โดน pay to win อย่างเสียเจไปหน่อยละกันครับผมใบมีดหมุนวนมาครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ3,800,000โอ้แรงเกิน เอื้อเฉาะมาครับ62,000แล้วก็คือ super telekinetic มาครับจังหวะนี้ปึ๊กปักปึ๊กปัก700,000โอ้โหยังยืนได้นะมีไม่ย่อท้อนะสำหรับกาโร่นะครับผม แล้วก็ฟูยุไคคีเตะเลื่อนหินทำลายฟ้ามาจังหวะนี้อาวุธ3ดาวตึงๆ990,000ครับผมเรียบร้อยครับลงไปนอนครับไม่มีใครเคยได้ตีเลยครับแล้วก็มาถึงอันดับที่6ครับผมเล่นไปเรื่อยๆ PM OPM นะครับไม่ใช่พี่นะครับน้องๆ PM กับ Freedom Blood นี่คนละคนกันนะ น้องๆชอบทักมาว่าพี่ไปหลายเซิร์ฟจังนะถ้าคนนี้ไม่ใช่ PM นะ <laughs> ไม่ใช่กูนะ <laughs> คนละคนกันนะครับ ใบมีดหมุนวนไปครับนี่ครับผม PM เหรอ1,900,000ไปครับติด Dark Charge แล้วเตะไปอีก180,000ครับผม คือ super telekinetic จากเกนริวกันซุอาวุธ3ดาวครับผม900,000ไล่เตะไป170,000ครับผมเรียบร้อยตายไปหมดแล้วครับเรื่องหินอะไรฟ้าจากฟุยุไคคิเตะตาซึบุกิ ตัวเดียว460,000ครับไม่ต้องเล่นครับผมเรียบร้อย PM ก็ PM นะครับ ต่อไปอันดับ7ครับผมตากล้องพี่ไม้นะสายฟรีดวงเกลือมากๆเหรอมากๆเหรอฮะ ตึงอยู่นะอันดับ7นะพอดันพลังเก่งอยู่นะ แต่ก็สู้เสียเจไม่ได้สักคนนะครับจังหวะนี้ ใบมีดหมุนวนไปครับปุกปักปุกปัก3 ล้านเรียบร้อยระเบิดไป1 ล้านโอ้โหแรงจะจัดซอมบี้แมนเสียเจมนี่แม่งหลุดมาจากไหนวะเนี่ยคือ super telekinetic ครับผม800,000ไล่เตะอีก200,000เรียบร้อยครับผม2ตัวไปหวัดเลยครับสำหรับตากล้องต่อไปเป็นใจหมานะโอ้โหอันนี้ใครวะ นี่มันดูไลท์มอมมิ่งเยอะหรือเปล่าวะใจหมาเนี่ยตบหน่อยดิ มีซอมบี้แมนร่าง2ด้วยนะเฮ้ยตัวละครดึงจัดนะมีทัศมากิด้วยนะครับแต่ไม่มี skin นะใบมีดหมุนวนไปครับ บุกปาก2,700,000โอ้โหเรียบร้อยแถวหน้าตัว damage หายไปหมดละไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับคือ super telekinetic ไปครับผม900,000เรียบร้อยระเบิดแล้วก็ไล่เตะ200,000โอ้จบใจหมาจบไวเกิน ต่อไปเป็นฟอร์มโมดนะครับสู้ๆกันนะครับกดไลค์ที่ครับโอเคกดให้เลยครับผม ไป ลุย กาโร่นี่มีทุกคนเลยปะวะ <laughs> เกมมันอัปเรตกาโร่มาปะวะฮัลโหล2-3 ล้านติดไม่ย่อท้อไปครับไล่เตะปีครับ100,000ไล่เฉาะมา37,000ครับผมระเบิดไปครับแล้วก็คือ super telekinetic ครับผม skill สูงกันไปครับ960,000แถวหลังยืนได้อู้แล้วเตะไม่ตายนะ
不愉快
ถึกจะจัดนะเลือดหินทำลายฟ้าไปครับโอ้โหเลือดเยอะมากทีมนี้1,400,000เรียบร้อยครับผม
消え
ก็ลดต้านทาน damage ไม่ไหวอยู่ดีนะไปอันดับ10นะครับซาโปกระสอบทรายชั้นดีไปซาโปจัดไปครับผมซาโปเห็นน้องทักมาในกลุ่มนะบอกว่า <laughs> ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมเต็มตัวสอบนะก็ขอให้สอบได้แล้วกันนะครับผมนะโอเคไปเดี๋ยวพี่ขอตบก่อนแล้วกันนะส่งนะก่อนขอตบส่งไปก่อนครับ3,100,000ครับผมไล่เตะไปอีก150,000คือ super telekinetic ครับผมปักปุกปักอีก600,000ระเบิดไปอีก200,000นะครับผมโอ้โห
不愉快
คือซูเปอร์ไม่ใช่คือซูเปอร์อะไรวะเรื่องหินทำลายฟ้าครับฟุยุไค940,000เรียบร้อยครับผมถ้าเกิดไปเจอคนอื่นเนี่ยทีมนี้คือตึงมากๆนะแต่ว่าคือเจอเสียเจมทีมอะไรก็ไม่ไหวอยู่นะต่อไปกล้วยน้ำโอ้โหเซิร์ฟนี้คนไทยเล่นเยอะจัดนะเด็กข้างไข่เสียเจมว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาวะเด็กข้างไข่วะนะ
消えて。
ตบเด็กข้างไข่หน่อยดิ ไป ขอซอมบี้แมนกาโร่นี้แบบว่าเห็นแบบเห็นได้ชัดเลยนะว่ามีกันเกือบจะทุกคนเลยนะครับผมนะ2 ล้านไปครับ damage เตะไปอีก160,000ครับ จะมีใครได้ตีเสียเจบ้างหวะโอ้โหไม่มีใครได้เล่นเลยว่ะนะ1 ล้านไปครับโอ้โหและเตะอีก200,000
不愉快
ฟุยุไข่เลือดหินทำลายฟ้า
消えて。
ปุ๊บจังหวะนี้500,000โอ้โหตัวเดียว500,000นี่คือที่มันตีแรงนะส่วนหนึ่งมาจาก buff กระหน่ำสีแดงของเกลิวด้วยนะครับผมนะแบบมันทำให้ตีแรงขึ้นเยอะเลยนะต่อไปนะคนสุดท้ายนะอ่ะ โทกะโนหนึ่งอะอาร์ตี้นะครับผมยังไม่เลิกอีกนะไปครับตอนนี้คนในเซิร์ฟก็เลิกไปเยอะนะถ้าใครแบบอยากมาเล่นนะครับผมเซิร์ฟ545นะก็ไปหา ID มาซื้อได้นะครับผมนะเอ้ยหา ID มาซื้อเลยว่าหาซื้อ ID มาได้นะ <laughs> พูดอะไรวะ3,200,000ไปครับ damage เตะไปอีก200,000ครับผมโอ้โห เฉาะมาครับ81,000แล้วก็คือ super telekinetic ครับ800,000เรียบร้อยอะตอมไปตายเลยครับผมโอ้โหฟูบุกิถึกจัดครับร่างแรกเลื่อนหินน้ำลายฟ้าไปครับผม พี่เจอน้อง เรียกหินมาทุบหัวแตกไปครับผมอาร์ตี้นะก็เซิร์ฟนี้คนไทยเล่นเยอะมากนะเห็นปะสังเกตได้ว่า top เซิร์ฟนี้เป็นคนไทยทั้งนั้นเลยนะครับผมนะเนี่ยที่อยู่กิวพี่นะ สำหรับตัวประหยัดยังไม่ได้อยู่กิวพี่หรอจะเล่นเซิร์ฟนี้จนกว่าเกมจะปิดเอ้ยตึกจัดนะมีบาคุซันด้วยถ้าขออีกคนนึงแล้วกันนะ <laughs> โอเคขออีกคนนึงนะบาคุซันนะคือในมุมมองพี่นะบาคุซันอ่ะ หลายๆคนอาจจะมองว่ามันไม่คุ้มนะแต่ว่าลองคิดดูนะครับหลังจากนี้มันไม่มีตัวปีศาจเข้าแล้วนะมันมีแต่แบบปีศาจ return นะ หินปีศาจมันก็จะเหลือนะครับก็ถ้าใครไม่ได้ไปทำตัวอะไรหรือว่ามีบาคุซันร่างแรกพี่ก็แนะนำให้เอาบาคุซันก็ได้นะใน real time คือเก่งมากๆนะครับสำหรับบาคุซันนะแล้วไม่ต้องไปเปลืองตั๋วดำสุ่มหาลูกแก้วซึ่งไม่รู้กี่ใบจะได้ด้วยนะครับผมไม่รู้จะเกินหรือเปล่าแล้วสุ่มตัวตอน return มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะสำหรับพี่นะก็จัดบาคุซันไปเลยนะฟรีๆนะถือว่าเป็นของฟรีแล้วกันนะครับผมนะสำหรับตัวบาคุซันนะ ใครว่าไม่เก่งสำหรับพี่ก็ถือว่าเก่งนะสับทีเดียวก็ตายหมดนะเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีคอเกริวมันไม่มีคออัศวินแล้วนะครับผมบาคุซันก็ถือว่าโกงมากๆนะสำหรับเซิร์ฟเราในตอนนี้นะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้ากิลนะก็ ไม่ต้องทักมาในเกมนะเพราะว่า <laughs> ตอนนี้พี่ไม่ได้ run คิวไม่ได้จองสิทธิ์ที่ให้ใครทั้งนั้นนะครับใครอยากเข้ากิวให้ทักเฟซพี่มานะลิงก์เฟซพี่อยู่ใต้คลิปนะครับใต้คำอธิบายนะใต้ description นะครับผมนะกดลิงก์เข้ามาแล้วก็ทักมาว่ามาจากเซิร์ฟ545เกม One Punch Man เนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะดึงเข้ากลุ่มนะถ้ากิวพี่ว่างเมื่อไหร่นะพี่จะแท็กในกลุ่มนะครับผมใครตอบคนแรกคนนั้นก็ได้เข้านะไม่มีจองว่ากูเข้ามา เป็นเดือนแล้วเป็นอาทิตย์แรกยังไม่ได้เข้ากิวเลยพี่ไม่สนใจนะก็ให้คนที่เขา active นะเขาถือว่าอ่ะดูแชทดูอะไรอย่างนี้เนาะติดตามข่าวสารเนาะก็ให้คนนั้นก่อนแล้วกันนะก็ถ้ากิวว่างปุ๊บหรือว่ามีคนแบบว่าไม่ on นะก็จะได้เตะแล้วก็จะถามนะแท็กไปในกลุ่มนะครับผมนะพี่ก็มาเช็คคนตลอดนะกับเสี่ยเจมส์นะครับผมนะโอเคก็ วันนี้ก็จบเท่านี้เนาะสำหรับคลิปไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับผมกูก็เลยมานานแล้วก็ถ้าเพื่อนๆน้องๆนะครับชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามให้ถึง100,000 sub ด้วยนะ <laughs> อีกยังไม่ถึง10,000 sub เลย <laughs> โอเคก็คือพี่เข้าไปดูนะคนติดตามคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะเกือบ 80% เลยนะครับผมนะที่เข้ามาดูแล้วไม่ได้กดติดตามนะก็ฝาก 80% ที่เข้ามาดูแล้วผ่านไปผ่านมานะครับฝากกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้เจอกันใน stream นะไม่รู้วันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับผมก็บ๊ายบายครับ